คูน้ำคันนาคันดินและสันฝายเมืองโบราณธาตุพนมประเทศไทย เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุด เพราะมีเจดีย์บรรจุพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าอายุประมาณ 2,556 ปี เมืองโบราณแห่งนี้ใช้แม่น้ำโขงแทนคูเมืองชั้นนอกทางทิศตะวันออก แม่น้ำก่ำทางทิศใต้และทิศตะวันตก แม่น้ำแคนโอบล้อมรอบทางทิศเหนือ มีการขุดคูน้ำและคันดินโดยรอบองค์เจดีย์เก่าธาตุพนม และทำเป็นคลองวงแหวนชั้นใน เทคโนโลยีปฏิบัติการเพื่อทดน้ำและระบายน้ำตามฤดูกาล ระหว่างแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขา เพื่อไหลเข้าคลองวงแหวนรอบใน และเพื่อเติมน้ำในฤดูแล้ง และป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝน มีหลายเหตุผลและหลักฐานตามโบราณคดีว่า ทุกภาคทุกจังหวัดในประเทศไทย มีชุมชนโบราณมากกว่า 1,000 แห่ง ซึ่งเลียนแบบมาจากเมืองโบราณธาตุพนม คูเมืองบางแห่งมีลักษณะเป็นวงกลมบ้าง วงรีบ้าง สี่เหลี่ยมบ้าง เมืองโบราณบางแห่งมีอายุ 1,500 ถึง 2,500 ปี โดยการคัดลอกหรือตกแต่งการก่อสร้าง ให้เหมือนแหล่งน้ำธรรมชาติรูปเกือกม้า หรือกุดหรือคลองงง หรือโค้ง หรือทะเลสาบรูปแอกเป็นต้น นอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาแทนที่พุทธศาสนา และยึดครองเมืองโบราณบางแห่ง พร้อมปรับแต่งและขุดคูน้ำและคันดินเดิมทำให้เป็นสระสี่เหลี่ยมหรือบาราย พวกเขาสร้างศาสนสถานหรือปราสาทแบบศิลปะบาปวนเป็นส่วนใหญ่ และรูปแบบศิลปะอื่นๆ ครอบคลุมเจดีย์หรือสถูปดั้งเดิมของเมืองโบราณทำน้ำในคูเมืองเดิมให้กลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วส่งน้ำทางท่อและแจกจ่ายน้ำตามระบอบพราหมณ์ฮินดู โดยการมอบอำนาจให้ผู้ปกครองและนักบุญ ใช้น้ำเป็นอำนาจในการต่อรอง หรือเป็นเครื่องมือในการสร้างอิทธิพลทางการปกครองต่อประชาชนและฝ่ายตรงข้าม หลังศตวรรษที่ 18 พุทธศาสนากลับมามีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน กรมศิลปากรได้ขุดค้นพบเมืองโบราณหลายแห่ง และพบวัตถุโบราณจำนวนมาก แต่ไม่ปรากฏว่าเป็นอาวุธในการทำสงครามเหมือนในประเทศอื่นๆ จึงน่าเชื่อว่าระบบการปกครองของเมืองโบราณเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เหมาะสม มีเสรีภาพและสันติสุข เป็นชุมชนที่ดำรงชีวิตแบบพอเพียง ทำการเกษตรแบบวิถีพุทธ หรือตามแบบแผนของอาณาจักรมคธแห่งชมพูทวีป เคารพผู้อาวุโสที่มีคุณธรรม หรือปราชญ์เคารพและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมข้าว สืบทอดมาจากภูมิปัญญาทางพระพุทธศาสนา คันนาหรือเขื่อนทางเดินสันฝาย เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของเมืองโบราณ เพราะทั้งคูน้ำคันนาและคันดินเหล่านี้ เป็นเทคโนโลยีในการรักษาระบบนิเวศชุ่มชื้นทำให้เกิดความสมดุลของธาตุน้ำ ดิน ไฟ ลม อากาศ และวิญญาณ นอกจากนี้คูน้ำและคันดินยังเป็นทางเดินเท้าต่อเนื่องไปสู่คันนา อันเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของเมืองโบราณที่สำคัญมาก เพราะทั้งคูน้ำ คันดิน และคันนา เป็นเทคโนโลยีในการรักษาระบบนิเวศ ความชุ่มชื้นแก่ต้นข้าวในทุ่งนา อีกทั้งคันดินและคันนา ยังเป็นที่อยู่อาศัย และให้ความชุ่มชื้นแก่สัตว์น้ำ และพืชผักในนาข้าวตลอดทั้งปี สิ่งนี้ช่วยให้สามารถผลิตอาหารสำหรับเกษตรกร และคนอื่นๆได้อย่างเหลือเฟือ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาออกแบบจีวรสำหรับพระสงฆ์โดยการตัดเย็บทำรอยต่อตะเข็บนูนให้เป็นลายคันนา และเย็บกุ้นชายผ้าเป็นกระเป๋าแบบกระทง ให้เป็นสัญลักษณ์ของคูน้ำ การออกแบบผ้าโดยกำหนดรูปแบบการห่ม เพื่อแสดงถึง 6 องค์ประกอบของชีวิตในทุ่งนาอย่างมีศิลปะ พระพุทธองค์ทรงอุปมาดังนี้ กรรมคือพื้นที่นา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ดิน น้ำ ไฟ ลม อากาศ คือธาตุทั้งภายในและภายนอกร่างกายของเราที่เชื่อมโยงกัน ธาตุเหล่านี้ควรรู้และเห็นด้วยปัญญาที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธจึงนิยมออกบวชหรือปฏิบัติธรรมเพื่อเจริญปัญญาในฤดูฝนของทุกปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงมีสายพระเนตรยาวไกล ทรงแสดงรูปธรรมแห่งศาสตร์พระราชา โดยเป็นเกษตรกรแบบอย่างแก่ชาวไทยและชนชาติอื่น คำว่าเกษตรมาจากภาษาดั้งเดิมว่ากษัตริย์ ฉะนั้นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญและวันพืชมงคล จึงมีนัยสำคัญให้คนไทยตระหนักรู้คำว่า คูน้ำ คันดิน และคันนา อันเป็นกุญแจเปิดทางสู่ระบบนิเวศชุ่มชื้น แก่เมล็ดข้าวและธัญพืช นอกจากนี้พระปรีชาญาณแห่งโพธิสัตว์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานอำนาจการจัดการน้ำแก่ประชาชนรายครอบครัว ด้วยโครงการโคกหนองนาโมเดล ในระยะเริ่มต้น 70,000 แห่ง เพื่อเกษตรกรสามารถใช้น้ำเป็นอำนาจปกครองตนเองและครอบครัวและพึ่งตนเองได้ นอกจากเสริมเศรษฐกิจระดับครอบครัวและความสงบสุขแก่ประชาชนชาวไทยแล้ว ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันภายนอกจากภัยธรรมชาติ อาทิเช่น น้ำท่วม ไฟป่า พายุ อีกทั้งเป็นโครงการสนับสนุนให้ประชาชนประกอบอาชีพที่เว้นระยะห่างระหว่างกัน สามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคระบาดและโรคติดต่ออื่นๆ ด้วยเหตุนี้เกษตรกรไทยจึงร่วมมือกันใช้กลไกบวร บ้าน วัด ส่วนราชการ ขับเคลื่อนคติชนด้วยอุดมคติของสังคมคุณธรรม และพุทธเกษตรเพื่อเป็นต้นแบบให้กับชาวโลก ปัจจุบันนานาประเทศและประชาชนไทยได้รับรู้เชิงประจักษ์และมุ่งหน้าศึกษา คูน้ำ คันดิน และคันนาในทุ่งนา ในแหล่งโบราณคดีทั่วประเทศ และโคกหนองนาโมเดล เกษตรทฤษฎีใหม่ในพุทธเกษตรร่วมสมัยตามศาสตร์พระราชา เราจึงควรน้อมนำเอาหลักทางพระพุทธศาสนาและศาสตร์พระราชามาเป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิต ดำเนินการเพื่อความจริง ความดี ความงาม ทำให้หมู่บ้านในฝันสันติภาพโลกมีความเป็นไปได้